วัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้ G11 Pro นะ หรือว่า G11 Pro นะคะสำหรับน้อง G11 Pro นะคะ จะมีสายชาร์จแถมมาให้นะคะ เป็นสายชาร์จแบบ Type C เมื่อเราได้สินค้ามาแล้วนะคะ ก็ชาร์จน้อง 1-2 ชั่วโมงก่อนเลยนะคะ เราใช้สายชาร์จเสียบเข้าไปด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็นำด้านนี้นะคะ เสียบกับตัวอะแดปเตอร์หรือว่าถ้าเรามีช่องเสียบ USB เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะคะ ขณะชาร์จก็จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งวิธีการเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะนำหูฟังออกจากตัวเคสนะคะทั้งสองข้าง จากนั้นนะคะให้เราไปเปิดบลูทูธค่ะ เมื่อเปิดบลูทูธแล้วนะคะ ให้รอตัวหูฟังนะคะ ขึ้นสัญญาณนะคะ อย่างตัวนี้นะคะจะขึ้นเป็น G11 Pro นะคะ หรือว่า G11 Pro วิธีการเชื่อมต่อก็สามารถกดที่ชื่อบลูทูธได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานหูฟังได้เลยค่ะสำหรับฟังก์ชันการใช้ระบบสัมผัสนะคะ วิธีการหยุดนะคะ หรือเล่นวิดีโอให้แตะ1ครั้งนะคะ เบาๆที่หูฟังแบบนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยสำหรับการเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงนะคะ ข้างขวานะคะจะเป็นการเพิ่มเสียงค่ะ ให้แตะ3ครั้งนะคะ 1 2 3 1 2 3 แบบนี้นะคะ ถ้าต้องการลดเสียงจะเป็นด้านซ้ายนะคะ ส่วนถ้าต้องการเล่นวิดีโอถัดไปนะคะ จะใช้เป็นทางด้านขวานะคะ แตะ2ครั้งค่ะ เพื่อเป็นการเปลี่ยนวิดีโอเป็นวิดีโอถัดไปนะคะ แต่ถ้าต้องการให้เล่นวิดีโอก่อนหน้าหรือวิดีโอเมื่อกี้นะคะ ให้ใช้เป็นการแตะ2ครั้งด้านซ้ายนะคะ